Check your email now to confirm your free sounds download.
ตอนนี้พี่จะเข้าเทคนิคการสอนจริงละ เวลาทำข้อสอบจริงทำไง แป๊บนึง เอาข้อ เศรษฐกิจพอเพียงเลย พี่ทำให้ดูก่อนข้อหนึ่งดีกว่า เอาให้ดูก่อนข้อหนึ่ง หลักมีอยู่สี่ขั้นตอน ง่ายๆ หัวใจนะ มีสี่ขั้นตอน สี่ขั้นของ สี่ step set gap connect step แรกก็คือ อ่านข้างหลังก่อนเลย บางคนมาปุ๊บอ่านข้างหน้าเลย พี่ลืมอธิบายเรื่องไอ้โม่ง ไอ้โม่งเนี่ยคืออะไร ไอ้โม่งคือหัวใจในการทำข้อสอบ เรื่องเชื่อมโยง อย่างเช่น ไอ้โม่งเนี่ยมันคือตัวที่เขาขีดระบายว่าให้โยงใช่ป่ะ แต่มันเนี่ยไปอยู่ที่ย่อหน้าอื่น ไปซ่อนอยู่ สมมติเขาพูดเรื่องอ่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี้ย สมมติเขากาเขาเขาขีด หลักเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ใช่ป่ะ สมมติเขาเป็นศูนย์หนึ่งนะ แล้วมันไปอยู่ข้างล่างๆเนี่ย เราต้องไปโยงด้วยเนี่ย บางทีเราอ่านแล้วเราเผลอไง ใช่ป่ะ ไม่นึกว่ามันมีตรงนั้นอยู่อะ เหมือนในข้ออันตรายฟ้าผ่าเนี่ย ใช่ป่ะ อันนั้นคือไอ้โม่ง แล้วเราก็อ่านเฮ้ย เราก็หาไม่เจอว่าตกลงมันต้องโยงไงวะเนี่ย สุดท้ายก็เจ๊งกระบง หรือไม่ก็ นึกว่าโยงไปเรียบร้อยแล้ว แต่จริงมันมีเพิ่มเติม เสร็จ แล้วข้อสอบชอบเป็นอย่างนั้นน่ะ บางทีขีดข้างล่างนะ แต่อ่านที่ต้องโยงจริงอะ บางทีขีดข้างบน แต่อ่านที่ต้องโยงจริงอยู่ข้างล่างเว้ย เออ บางทีเนี่ยมันโยงแต่ที่แรกเลย แต่ไม่เอาไม่ขีด มาขีดข้างล่าง เออ อย่างเงี้ยเขาสับขาหลอกเรา งั้นน่ะหลักการแก้เรื่องนี้ step แรกอ่ะ คืออย่าอ่านเลย ต้องไปกระโดดไปอ่านข้างหลังก่อน อ่านในตรงตารางเนี่ย เวลาเขาให้มาเขาจะให้มาแบบนี้ครับ ให้มาเป็นอย่างนี้เลย แล้วให้เราอ่านตรงนี้ก่อนเลย เปิดขึ้นมาปุ๊บนะอ่านในใจเลย ศูนย์หนึ่ง หลักเศรษฐกิจพอเพียง สอง หลักทางสายกลาง ศูนย์สาม หลักไม่มา อ่านไปเรื่อยๆ อ่านแล้วเราคุ้นแล้วไงฮะ ว่ามันมีอะไรใช่ไหม เวลาเราอ่านใน ไอ้พารากราฟบทความจริงอะ เราจะเก็ตขึ้นมาเลย เฮ้ย อันเนี้ย แม่งมีเรื่องนี้เว้ย ขีดไว้ก่อน เป็นไอ้โม่ง นั้นก็จะไม่หลุดเลยนะ นั้น step แรกเนี่ย อ่านข้างหลังก่อน อาตูอ่านให้ฟังเร็วๆหน่อยดิ
อืม
อ่ะเร็วศูนย์หนึ่ง
หลักเศรษฐกิจพอเพียง
ศูนย์สอง
หลักการเรื่องทางสายกลาง
ศูนย์สาม
หลักความไม่ประมาท
สี่
ความพอประมาณ
ศูนย์ห้า
ความมีเหตุผล
ศูนย์หก
การมีภูมิคุ้มกันที่ดีตัว
ศูนย์เจ็ด
กระบวนการตัดสินใจและการดำเนินอ่ะการใช้คุณธรรม
ศูนย์แปด
เออ การใช้ความรู้
ศูนย์เก้า
การมีคุณธรรม การพัฒนาพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน
โอเค ข้อสองของ step เนี้ย step แรกคืออ่านข้างหลังก่อน step สองคือต้องอ่านไปขีดไปเว้ย เพราะข้อสอบจริงอ่ะมันเป็นทั้งทั้ง paragraph เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา เราไม่ เราอ่านทีเดียวแล้วขีดมันจะไม่ไม่ทันมันจะตก ให้อ่านไปขีดไปทีละย่อหน้าเลย อ่ะเริ่มลองทำดู ปืด อ่ะเศรษฐกิจพอเพียงศูนย์อะไร ศูนย์อะไรครับ
หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง เป็นพื้นฐานมาจากหลักเรื่องทางสายการและความไม่ประมาทอันนี้เป็นอะไร
ศูนย์สอง
เรื่องทางสายการเป็นศูนย์สองนะความไม่ประมาทเป็น
หนึ่ง
ศูนย์สาม หนึ่งสองสามโยงกันยังไง
ศูนย์สองศูนย์สามทำให้
อ่า
ศูนย์สอง
เกิดศูนย์
กับศูนย์สามทำให้เกิดศูนย์หนึ่ง
ถูกป่ะ ศูนย์สองศูนย์สามทำให้เกิดศูนย์หนึ่งถูกป่ะ เพราะมีคำว่า เพราะมีคำว่า
มาจาก
มาจากเขียนมายัง มาจากเขียนเครื่องหมายไปเลย เห็นนะถ้าเขียนเงี้ยไม่มีหลุด มาจากหัวลูกศรอยู่ไหน อ่า งั้นเราก็มาเขียนในแมป ศูนย์สองกับศูนย์สาม ไป ศูนย์หนึ่งไว้อ่า
โยงกับ อะไรนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์เก้ามัน มันไปโยงกับใคร
อ๋อ โยงกับศูนย์เจ็ด
รู้ได้ไงมีคำว่าอะไร
เพราะว่า ประกอบด้วย
ประกอบด้วยประกอบด้วยเป็นองค์ประกอบอะแต่ว่ารู้ได้ไงว่ามันเป็นศูนย์เจ็ด
เพราะกระบวนการดังกล่าว
ถูกป่ะกระบวนการดังกล่าวก็คือไอ้โม่งของกระบวนการยาวๆข้างบนถูกป่ะกระบวนการตัดสินใจตรงนี้ก็คือเป็นไอ้โม่งตัวหนึ่งด้วย ศูนย์เจ็ดก็มีองค์ประกอบเป็นศูนย์แปดกับศูนย์เก้าเองถูกป่ะ ปืดศูนย์เจ็ดก็มีองค์ประกอบเป็นศูนย์แปดกับศูนย์เก้า โอนะ แมว อ่ะ แล้วย่อหน้าสุดท้าย ซึ่งกระบวนการตัดสินใจและดำเนินการดังกล่าวจึงนำไปสู่การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน อันนี้ศูนย์อะไรหนึ่งศูนย์ป่ะ การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนหนึ่งศูนย์ อะไรไปเกี่ยวกับหนึ่งศูนย์
การตัดสินใจ
ศูนย์เจ็ด
ก็คือไอโม่ตัวหนึ่งถูกไหม ศูนย์อะไร
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดนำไปสู่เป็นทาง นำไปสู่เป็นทางอะไร
ตรง
ทางตรงถูกป่ะศูนย์เจ็ดก็คือนำไปเกิดศูนย์สิบนั่นเองหนึ่งศูนย์นั่นเอง อย่างนี้ปืด บอกว่า อ่ะ นั้นหลักก็คือหนึ่งดูข้างหลังก่อน สองอ่านไปขีดไปสามล่างแมป อ่า ล่างแมปทีละพารากราฟเนี่ยสุดท้ายก็คือฝนรหัส ที่ไปเร็วๆเลยฝนรหัสปืด อะไรศูนย์อะไรนะ
ศูนย์หนึ่งเอ
ศูนย์หนึ่ง เอ ศูนย์สามอ่ะ
ศูนย์หนึ่งเอ
แอล ศูนย์สี่ตอบอะไร
เก้าเก้าเฮชครับ
ศูนย์ห้า
เก้าเก้าเฮช
ศูนย์หก
เก้าเก้าเฮชครับ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปดดีศูนย์เก้าดีสิบเอ้ยสิบเอครับ
เก้าเก้าเอช ศูนย์แปด ดี ฮะ
ครับศูนย์แปดดีศูนย์เก้าดีแล้วสิบเอ
ศูนย์เก้า เอ้ย ดูศูนย์เจ็ดอีกทีดิ
อืม ไม่มี ถูกแล้ว
ถูกหรือผิด
ถูกแล้ว
ศูนย์แปด ดี ศูนย์เก้า ดี
แล้วก็สิบเอ
แล้วก็สิบ เอ โอเค ศูนย์แปดตอบอะไรครับประตู
เก้าเก้าเฮ
ศูนย์เก้า เก้าเก้า เอช หนึ่งศูนย์น่ะ
อืมหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเฮ
หนึ่งหนึ่งไง
ไม่มี
โอเค เอาละ
สี่คนนี้ใครถูกเยอะสุดครับพี่ครับ
เราลบแล้ว
ถ้าที่ดูเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนต้นเนี่ยเท่ากันเลย ผิดพอๆกันคือ มีไอเดียนะ มีไอเดีย หาไอ้โม่งให้เจอไอ้โม่งเนี่ย
ส่วนใหญ่นี่คือผิดไอ้โม่ง
ตัวควายเพียบเลย ตัวอย่าง
ตัวใหญ่มาก
ตัวเป้งเลย
ส่วนใหญ่ก็คือภาพไอ้โม่ง
ใช่ฮะส่วนใหญ่เวลาทำข้อสอบจริงก็คือจะพลาดไอ้โม่งกันหมด แล้วก็ตีความตีความกันผิด
ตัวเริ่มทำการลอกแล้ว
ถูกยัง
หรือว่าเราล็อก
ศูนย์เก้าทำให้เกิดสิบสองสิบสาม ศูนย์เก้าเกิดจากหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง โด่ง โด่งถูกแล้วแต่ แต่ต้อง ข้อหน้าต้องต้องถูกในครั้งแรก เอาใหม่ข้อหน้าต้องถูกในครั้งแรก อันนี้ทำได้ดีแล้ว
แต่ยังดีไม่พอ
เราจะไม่ถูกในครั้งแรกไงเพราะของจริงมันต้อง
ครั้งเดียวเท่านั้น
ครั้งเดียวไง
งงตรง
คือเราเราอ่านหนังสืออย่างพวกวิชาอื่นใช่ไหมเราจะอ่านปาดๆถูกป่ะ ปื๊ดปื๊ดหัวใจคืออะไรปื๊ดปื๊ดปื๊ดปาดปาดแต่อ่าน part เชื่อมโยงมันต้องอ่านแบบ ละเอียดอะ อ่านไปทุกคำอะเฮ้ย อันนี้อะไรเป็นไอ้โม่งวะไอ้โม่งอยู่ไหนวะไอ้โม่งมันคืออะไรวะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะจะไม่หลุดเลย อืมพอเราอ่านปาดนะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน เสร็จ เสร็จสตท
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝันไปไม่ถึง ยังจุดหมาย